ค่ะมื้อนี้นิสิพามายำวุ้นเส้นเด้อค่ะพี่น้องพี่เพิ่นแนะนำมาเนาะค่ะยำวุ้นเส้นนี่พริกนี่ใส่วิธีตำเอาเนาะค่ะ พริกกับกระเทียมมาปรุงรสกันเลยเนาะค่ะ น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่ไปเลยค่ะ น้ำกระเทียมดอง สัดส่วนหนึ่งกะเอาเด้อค่ะพี่น้องขึ้นอยู่กับ ปริมาณของวุ้นเส้นกับเครื่องเนาะค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะพี่น้อง นี่มะนาวเนาะค่ะ บีบกันสดๆเลยค่ะ มันจะเฮ็ดได้ออกมารสชาติเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ นึงจะเติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะ ถือว่าเอายำวุ้นเส้นคือใส่น้ำปลาร้า <laughs> เพิ่มความหอมนิดนึงเนาะค่ะ บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ สอบแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เครื่องที่นิ่งเตรียมไว้มานี่ เป็นพวกแตงกวา ผักกาดหอมแครอท แล้วก็หัวไชเท้าเนาะค่ะ มันสิใส่แค่หมูยอกับกุ้งเด้อค่ะพี่น้องเอาลงไปเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ สีมืดๆแน่เนาะค่ะ ใส่แครอท หัวไชเท้าลงไปค่ะพี่น้อง กาดหอม แตงกวา คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เคล้าให้เข้ากันแล้วใส่หอมผักชีลงไปค่ะพี่น้อง มันจะบ่ได้ใส่ตองโอเนาะค่ะ หน้าตายำเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง แบบง่ายๆบ่ยากเลยค่ะ ปรุงรสให้ได้แล้วก็ไปสู้กันเลยเนาะค่ะพี่น้องไปเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำหนิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาหรอคะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้เมนูแนะนำช่วงนี้จัดเมนูตามคำขอเด้อค่ะพี่น้องยำวุ้นเส้นเด้อค่ะยำวุ้นเส้นเป็นทะเลหมูยอกุ้งกับหมูยอเด้อค่ะพี่น้องพริกหวาน
แนะนำ
ผักสลัด ถั่วลันเตาปลาพี่กินเลย
มามาครับ
เมนูกินง่ายสำหรับคนปวดฟัน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ เอาด้วยไหม น้ำแอบแห้งไปแล้วมั้ง
อยู่ใต้ถาด
เปลี่ยนฝั่งเคี้ยวเอา <laughs> ใส่มือยมคือเก่า ออกกะมาง่วงได้ เลยนะพี่เนาะ
ใช่ มีอะไรก็ใส่ไปนะ
ใช่ ยำง่ายๆ ผักเบิดบาทให้เพิ่น ข้างล่างมีเติมนะ ว่าอายเพิ่นปวดแขวนึงบ่ได้ เอาผักมาให้หลายคือเก่าเนาะค่ะ
กินผักเยอะเนาะ
หืม
เรากินผักเยอะทำไมฟันไม่ค่อยแข็งแรง
<laughs> ใช้งานเยอะไป ธรรมชาติแล้วพี่ ถึงเวลาเขา
ถึงเวลาเนาะ
ถึงเวลาก็ต้องปวดต้องอุดต้องถอนซ่อมแซม
40 ฝ่าแล้วเนาะอายุ
ไปแล้วไปเลยนะฟันอะ ไม่เหมือนเด็กๆแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เด็กๆยังมีโอกาสนะ หล่นแล้วขึ้นมาใหม่นะ อย่างเราเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
แก้แค้นเราเปล่า เรากินผักเยอะเขาไม่มีผักแกกินนะ
ใช่ไหม
ล่อฟันเลย
<laughs>
<laughs>
เอาฟันออกเลยใช่ไหม
เอาฟันออกเลย
<laughs>
ของหวานเนาะกินของหวานเยอะ
หืม
กินของหวานเยอะด้วย
ใช่ ขนมขบเคี้ยวแป้งน้ำตาล ของชอบเขาเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ลองดูพี่ ไม่ฉุนนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้หลอกนะ เรื่องจริง เอาเลย อันนี้ไม่ฉุนจริงๆนะ ไม่เหมือนสีเขียวกับสีแดง สีเหลืองนี่หวาน ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันจะได้แข็งแรง
หวานแน่
<laughs> อร่อยอยู่เนาะ ใช่กุ้ง
กลัวมากเลยพริก
อย่าไปกลัวเขาตัวเล็กกว่าเรา
อืม
อิ่มไหมพี่
อิ่ม
อิ่มอยู่ด้วยค่ะพี่น้องแซ่บ
จี๊ดจ๊าดเลย
จี๊ดจ๊าดเลย <laughs> ออกกามาตาแจงจงโป่งเนาะค่ะพี่น้องวันนี้นี่ก็ได้เป็นยำวุ้นเส้นช่วงนี้จะเสิร์ฟเมนู ที่พี่ๆเขาขอมาหน่อยเนาะ เป็นเมนูยังนี่ก็สิทยอยเฮ็ดให้ไปเด้อค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นิ่งได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ